ไม่เคยพลาดนะครับในแต่งแล้วครับแต่งแล้ว แต่งแล้วครับ นะครับ ลงไหนก็ได้นะครับอย่าเหยียบปากผู้บรรยายนะครับ แต่งแล้วครับนี่ครับนิดหน่อยครับแต่งนิดหน่อยนี่เป็นไงครับ นิดหน่อยครับนี่ครับพี่ตูนครับ
ใครเอ่ยใครเอ่ยพี่ตูนไหม
พี่ตูนครับไม่นี่ครับพี่ตูนเราครับโอ้โห
พี่ตูนเรานะครับพี่ตูนของเรานะครับ
นี่ครับปรบมือครับ พี่ตูนนปด
ครับเรือเอกสมชายทองเงานะครับ
เรือเอก นี่ครับแม่พอบอกว่าควงร่มรู้เลยนะครับ
ครับเป็นจำ เที่ยวสุดท้ายนะครับ
เอาถุงว่างไหมครับ
ล่มที่สองมาแล้วครับล่มที่สองนะครับล่มที่สอง
โอ้โห เนียนมากเลยครับโอ้โหสุดยอดนะครับนี่ นักโดดนะครับ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
ลงมาอีกคนหนึ่งนะครับ
โอ้ตูนจำเบ้านะครับ
สบายนะครับไม่มีปัญหาครับตัวนี้นุ่มนะครับ ดินนุ่มนะครับ2 3แล้วนะครับมาแล้วแต่งมาแล้วครับสบายสบายครับสบายสบาย4ครับโอ้โหปรบมือด้วยครับปรบมือด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ
ให้กำลังใจกับนักโดดของเรานะครับ นี่ครับมาแล้วคนนี้นะครับเปิดปล่อยมาได้เลยครับปล่อยมาได้เลยนะครับสบายสบายครับ นะถือว่าตั้งร่มได้ดีครับตั้งร่มได้ดีนะครับปล่อยมาสบายสบายครับ
ยืนได้ไหมยืนได้ไหมโอ้โหอย่างนิ่มเลยครับผมนิ่มจังเลย
โอเคครับสบายครับสบายปรบมือครับโอ้ คนที่เท่าไหร่แล้วครับ1 2 3 4
5ไปแล้วครับ
5แล้วครับ6 7 8โอเคครับมาเลยครับตรงโน้นแต่งได้เลยครับแต่งมาเลยยาวมาเลยครับ
ครับเหลืออีก3 ร่มที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ
สบายสบายครับยังไงก็ลงนะครับ
Sak ke kau? Eh? Sak ke?